ซานในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่จะทำให้ Art มันป๊อปนะครับ เราอยู่ในรายการ Art History นะครับผม วันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงช่างภาพญี่ปุ่นอีกแล้ว ช่างภาพญี่ปุ่นเนี่ยมีให้พูดถึงเยอะ แล้วก็น่าสนใจมาก เพราะว่ามันใกล้ตัวเรา แล้วนอกจากใกล้ตัวเราแล้วเนี่ยมันยังมีความเป็นโลกตะวันตกเชื่อมโยงได้อย่างชัดเจน บางทีเราอาจจะไม่เข้าใจงานทางอเมริกาชัดเจนใช่ไหม ญี่ปุ่นก็อาจจะเป็นตัวเชื่อมโยงความเป็นตะวันตกเข้ามา เพราะว่า ญี่ปุ่นเองเนี่ยได้รับอิทธิพลแล้วก็แปลงความเป็นตะวันตกเนี่ยย้อนแย้งกันกับประเทศของเขา อย่างที่เคยเล่าไปแล้วว่าเราเรียกช่างภาพญี่ปุ่นในช่วง post war เนี่ย เป็นสองกลุ่มก็คือ generation ที่หนึ่งกับ generation ที่สอง generation ที่สองเนี่ยอย่างที่รู้จักก็คือเอ่อไดโดะโมริยาม่าใช่ไหมที่เรารู้จักกัน generation ที่หนึ่งเนี่ยก็จะถูกพูดถึงในเชิงว่าเป็นงานทดลอง แล้วก็มีความต่อต้านวัฒนธรรมตะวันตกค่อนข้างสูง มันจะเป็นในช่วงประมาณสิบปีแรกหลังสงครามโลก มันมีความรู้สึกถึงการลุกลาน การเข้ามาครอบงำ การเข้ามาตั้งฐานทัพ การเข้ามาปลดอาวุธ การมา ซึ่งเอ่อเปลี่ยนแปลงการปกครอง เขียนรัฐธรรมนูญอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นศิลปินต่างๆ ไม่ใช่เฉพาะช่างภาพอย่างเดียว ศิลปินรวมไปถึง painting อะไรต่างๆเนี่ย ก็จะมีการนำเสนอโดยวิธีตะวันตก ขึ้นมา เราจะเรียกกลุ่มพวกนี้ว่า New Wave หรือ Avant-garde วันนี้คนที่เราจะพูดถึงเนี่ยก็คือ Ikko Narahara นะครับ Ikko Narahara เนี่ยเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ที่ฟุกุโอกะ สมัยวัยรุ่นเนี่ยก็คือเขาโตมาในยุคที่เป็นสงครามโลกเนาะ เขาเริ่มมีความสนใจในการถ่ายรูปจากการที่ช่วงสงครามโลกที่แบบเห็นเครื่องบินบินผ่านไปผ่านมาบนท้องฟ้า มันดูมีความน่าสนใจ มันมี มันมีอะไรบางอย่างที่กระทบจิตใจความรู้สึกของเขา นับตั้งแต่นั้นมันก็ทำให้เขามีความสนใจในงานศิลปะ ต่างๆ เขาเชฟตัวเองสู่ งานศิลปะโดยการที่เข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยชูโอ University นะครับ ในสาขาเกี่ยวกับศิลปะและวรรณกรรม แล้วก็เรียนจบในปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ แล้วก็เรียนต่อเลยปริญญาโทในสาขาประวัติศาสตร์ศิลป์ที่มหาวิทยาลัยวาเซดะ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ กลุ่มของนาราฮาระเนี่ยก็มีการพูดคุยกันกับกลุ่มศิลปินใหม่ๆ ที่ทำงานใหม่ๆ เขาไม่ใช่เฉพาะคุยกันในแง่ของ photography เฉยๆ มันมีการข้ามกลุ่ม มีการรวมตัวกันกับกลุ่ม painting อย่างเช่นกลุ่มจิซึไซกะนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยมาซุโอะ อิเคดะ เอโอะ แล้วก็ยังเชื่อมโยงไปสู่กลุ่มอีกกลุ่มนะครับ อย่างเช่นชูโซะทากิกุชิ Tatsuo Ikeda นะ ส่วนช่างภาพที่เราเคยนำเสนอไปแล้วที่รู้จักกันดี ไม่ว่าจะเป็น Shomei Tomatsu Eikoh Hosoe นะครับ สองคนนี้ก็จะเป็นที่รู้จักกันดีใน generation ที่หนึ่ง ทีนี้เนี่ยในกลุ่มช่างภาพเดียวกันเนี่ย ถ้าเกิดพูดถึงกลุ่มช่างภาพเดียวกันเนี่ย ณ เวลานั้นก็คือประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ช่างภาพ หก คนได้รวมตัวกัน ตั้งเป็นเอเจนซี่ช่างภาพที่ชื่อว่า Vivo ประกอบไปด้วย Shomei Tomatsu Eikoh Hosoe แล้วก็อิกินาราฮาระ คิคุจิ คาวาดะ Akira Sato อิกิระทันโน นะครับ ทั้งหมดนี้ หก คนรวมตัวกัน แต่ว่าเอเจนซี่นี้ก็อยู่ได้แค่ สาม ปีเท่านั้น ก็วงแตกกันไป แต่ว่า Vivo เนี่ยกลายเป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของวงการถ่ายภาพญี่ปุ่นไปเลย อย่างเช่นถ้าเป็นถ้าเทียบกับใน generation ที่สองที่เราเคยนำเสนอก็คือ Provoke ในสิ่งนี้เนี่ยมันทำให้เขาผลิตงานต่อๆมานะครับ ชื่อว่าชินมุกุโนโซโนะนะครับ เกี่ยวกับพระ แล้วก็งานที่ชื่อว่ากาเบโนนานะนะครับ เกี่ยวกับเรือนจำหญิง แต่ทั้งสองงานเนี่ยไม่เคยถูกแยกออกจากกันชัดเจนนะ มันเป็นงานที่เขาถ่าย แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วอ่ะมันถูกรวมกันในชื่อว่า Domains นะ เพราะฉะนั้นทุกคนจะรู้จักมันในชื่อ Domains กลายเป็น photobook ที่โด่งดังเล่มหนึ่งเลยของ นาราฮาระที่ต้องมี งานที่ชื่อว่า Homeland นะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า เป็นงานที่เอ่อนาราฮาระพูดถึงการใช้แรงงาน ในการทำเหมือง บนเกาะ การแสดงให้เห็นการทำงานของผู้คนชนชั้นแรงงาน งานเนี้ยมันค่อนข้างชัดเจนว่ามันเป็นงานสารคดี คือมันเป็นแนวทางที่ เขาเริ่มรู้ตัวแล้วว่าเขาทำหน้าที่เป็นผู้มองอยู่ข้างนอกแล้วมองเข้าไปข้างใน สิ่งนี้เนี่ย มันถ้าเกิดเราเทียบกันแล้วเนี่ยในฝั่งตะวันตกเนี่ยคาเทเบซองหรือว่าจะเป็น Garry Winogrand Diane Arbus อ่าพวกนี้แถวๆนี้มันจะมีความเป็น Documentary สูง เขาก็รับเอาวัฒนธรรมนั้นมา ซึ่งแตกต่างจากเพื่อนๆคนอื่นนะอย่างสมมติว่าโฮโซอย่างเงี้ยก็จะเป็นแนวแบบเอาวัฒนธรรมญี่ปุ่นแท้ๆดั้งเดิม เอามาทำ experimental ต่างๆ ในการถ่ายรูป ก็คือวิธีการแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไป งานโฮมแลนด์เนี่ยถูกพูดถึงมากๆจนได้ไปแสดงในต่างประเทศ เพราะว่ามันทำให้เห็นอีกมุมหนึ่งของญี่ปุ่น มันไม่ได้แสดงให้เห็นวัฒนธรรมดั้งเดิม แต่มันแสดงให้เห็นความเป็นมนุษย์จริงๆในการทำงานของคนยุคนี้ชนชั้นแรงงานของญี่ปุ่น อีกชุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ Tokyo The ห้าสิบ นะก็คือเป็นยุค ห้าสิบ เป็นการเล่าเรื่องที่เรียบง่ายมากๆนะครับ ก็คือเอาชีวิตประจำวันของคนญี่ปุ่น คนในเมืองก็คือโตเกียวที่ใช้ชีวิตแล้วก็ผสมผสานกับโลกตะวันตก โดยที่เขาใช้กราฟิกต่างๆ เป็นตัวแทนของโลกตะวันตก รูปสี่เหลี่ยมผนังตึกเอ่อเลขาคณิตต่างๆ อะไรพวกนี้ เขาก็จะวางเป็นตัวแทนง่ายๆ เราจะเห็นว่างานของ Narahara มันจะไม่ได้เข้มข้นแบบต่อต้าน แต่ว่าเหมือนเป็นการ observe เหมือนที่บอกไปแล้วว่ามันเหมือนแบบการที่อยู่ข้างนอกแล้วมองเข้ามา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เอ่อ Narahara ก็ย้ายไปที่ยุโรป ก็มีการจัดแสดงงานนู่นนั่นนี่ แต่เขาเขาก็ใช้เวลาอยู่ที่นั่น ทำให้เขาสร้างผลงานที่ชื่อว่า Where Time Has Stopped เป็นภาพชุดที่ เอ่อ อันนี้ก็เป็นภาพชุดหนึ่งที่โด่งดัง เป็นการเก็บภาพในยุโรปที่แสดงให้เห็นถึงชีวิตประจำวันที่เขาไม่เคยเห็น แล้วก็เป็นการทดลองไปในตัวด้วย ทดลองการใช้อะไรต่างๆ การใช้เลนส์ที่บิดเบี้ยวอะไรก็ตามเนี่ย เป็นการทดลองอะไรใหม่ๆ แล้วก็เล่าเรื่องวัฒนธรรมที่เขาสนใจ แล้วก็หลังจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เขาก็ย้ายมาที่อเมริกา มาที่นิวยอร์ก แล้วก็ใช้เวลานานมากเป็น สิบ ปีนะครับที่นี่ มันทำให้เขาได้ผลิตงานที่ช่างภาพหลายๆคนอยากจะทำ นั่นก็คือ road trip อ่า อีกแล้ว ถ้าที่เราเคยนำเสนอมาแล้วนะ ก็ Walker Evans Robert Frank หรือว่า Alex Soth อะไรพวกนี้หลายๆคนที่ได้ทำนะ Narahara เนี่ยก็ได้มีโอกาสทำ road trip เดินทางไปทั่วอเมริกาเลย แต่สิ่งที่มันน่าสนใจก็คือตรงนี้แหละ คือเขาสร้างงานที่มันแตกต่างในสายตาของคนโลกตะวันออก เนี่ยคือสิ่งที่กลับไปสู่แก่นแท้ของ Narahara ที่บอกว่า เขาทำตัวเหมือนคนที่อยู่นอกโลกแล้วมองเข้ามาในโลกทำให้เขารู้สึกว่ามันเหมือนความโดดเดี่ยว ในอเมริกาเนี่ยเขามองหลายๆที่ว่ามันเหมือนอยู่ดาวอะไรสักดวงหนึ่งเลยไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน nowhere เลย เพราะฉะนั้นงานของเขาเองเนี่ยมันจะแตกต่างไปจาก ช่างภาพอเมริกาในยุคเดียวกันณเวลานั้นก็คืออย่าง Garry Winogrand โรเบิร์ตแฟรงค์โรเบิร์ตอดัมส์ต่างๆเนี่ย คนเหล่านี้เนี่ยจะพูดถึงการเหยียดผิว อะไรอย่างนี้มากกว่าเพราะว่าเขาเป็นคนอเมริกันไงเขารู้ปัญหาเชิงลึกแต่ว่าเออ Narahara เนี่ยไม่ได้มองปัญหาเชิงลึก มองในเชิงความที่เขาเป็นคนนอก แล้วก็มองเข้ามาว่ามันมีอะไรไม่ได้มองเข้าไปถึง observe ชีวิตมนุษย์ยังไม่ได้เข้าใจบริบททางรัฐศาสตร์ มนุษยศาสตร์อะไรอย่างนี้สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือในเวลาที่เขาอยู่ที่ที่นิวยอร์กเนี่ยเขาได้รู้จักกับ Diane Arbus หนึ่งในช่างภาพสารคดีที่เรียกว่า เก่งมากๆคนหนึ่งในโลกเลยเราเคยทำไว้แล้วก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ Diane Arbus เป็นช่างภาพผู้หญิงที่เอ่อทำงานสารคดีที่เลือกเอา subject ที่ประหลาด เป็นบุคคลที่แปลกแยกออกจากสังคมจริงมันก็คล้ายๆกับ Narahara มองแต่มองในเชิงย้อนกลับคนที่แปลกประหลาดเนี่ยเขาใช้ชีวิตอยู่ยังไง Diane Arbus ค่อนข้างจะ express ตัวเองในความรู้สึกที่ตัวเองเป็นตัวประหลาดจริงๆแล้วในความรู้สึกเขารู้สึกว่าเขาเป็นส่วนเกินของ ของโลกเป็นส่วนเกินของคนในสังคมมันก็เลยถูกถ่ายทอดงานออกมาในแบบนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ Narahara ได้เรียนรู้วิธีการถ่ายทอดออกมา งานภายหลังจากงานที่เขากลับมาจากเอ่อนิวยอร์ก จากต่างประเทศแล้วเนี่ยมันก็ยิ่งชัดเจนใหญ่เลยว่าผลงานของเขาเนี่ยมันไม่ใช่เป็นงานที่ดุเดือดในเชิง วิถีหรือวิธีคิดที่ต่อต้านแต่เป็นการมองโลกในความเป็นจริงมองโลกในแง่ที่มันถูกกลืนกันไปแล้วแต่ว่าเขาได้ทดลองอะไรใหม่ๆในสิ่งที่มันเกิดขึ้นอย่างเช่น Inner Flower นะครับก็คือเป็นงานภาพที่เขา เอ็กซเรย์ สิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นดอกไม้แบบร่างกายอะไรประมาณนี้ เอ็กซเรย์ให้เห็นข้างในก็จะเป็นภาพค่อนข้าง abstract ออกมา หรือ Double Vision ก็คือภาพแบบ Double กัน อะไรอย่างเงี้ยให้เกิดเป็นเหมือน prism เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ kaleidoscope อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นอีกงานที่ต้องพูดถึงเลยมากๆมันเป็นงานที่เรียกว่าเป็น symbolic ของ Narahara เลยเพราะหลังจากที่เขาทำงานทุกอย่างมาเราจะเห็นได้ว่างานของเขาเนี่ยมันไม่กระตู้โว มันไม่โฉบเฉี่ยว มันไม่ดุดัน งานของเขาเนี่ยหลายคนเรียกว่ามัน มันมีความเซนมาก เรียบง่าย เบาบาง เขาก็เลยสร้างงานที่ชื่อว่า Japanese งานนี้เนี่ยเป็นการรวบรวมเอาผลงานที่เขาสำรวจหรือเก็บเกี่ยวชีวิตของพระของญี่ปุ่นเนี่ยแหละ เอามารวมกัน ในลักษณะต่างๆที่มันดูทั้งเงียบงันและความน่าสนใจ ภาพชุดนี้เนี่ยกลายเป็น photobook ที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับช่างภาพอีกหลายๆคนต่อมา ในช่วงยุคหลัง แปดสิบ มาแล้วเนี่ย เอ่อ Narahara เนี่ยก็ผลิตงานน้อยลงมาก งานในช่วงหลังอย่างเช่น Stellar Memory ก็จะเป็นงานภาพสีนะ หลังๆเนี่ยจะเป็นงานที่เขาใช้ฟิล์มสไลด์ถ่าย แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นงานที่เขา curate งานมาปริ้นหรือ reprint เลยทั้งเล่ม อย่างเช่นงานเอางาน Homeland มาปริ้นใหม่อะไรเงี้ยเป็นต้น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองพันห้า เนี่ยเขาก็เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มหาลัยเคียวชุซังโก University จนกระทั่งปี สองพันยี่สิบ เขาก็เสียชีวิตลงด้วยโรคหัวใจ กลายเป็นตำนานช่างภาพ post-war คนหนึ่งที่เรียกว่าเป็นคนสำคัญที่รุ่นต่อๆมาได้รับอิทธิพล แล้วก็เชื่อว่าหลายๆผลงานที่เราอาจจะเสพมาเนี่ย มีผลงานของ Narahara เข้ามาโดยที่เราไม่รู้ตัวก็เป็นได้ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของ Narahara นะครับ ช่างภาพญี่ปุ่นที่ เรียกว่าผลงานน่าสนใจมากคนหนึ่งเลย ขอบคุณสำหรับการติดตามคลิป Art History ในวันนี้นะครับ พบกันใหม่ได้ในคลิป หน้า ขอบคุณครับ